สวัสดีชาว เอ็ม ซี เอ็ม Hunter นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเล่น Minecolonies นะครับ เผื่อบางคนที่อยากจะเล่นแล้วแบบไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับ โอเค ก็เข้าในเซิร์ฟนะครับ ถ้าลงใหม่ๆนะครับ มันจะให้ใส่ password ครับ ก็ตั้ง password ไปนะครับ เกิดมาก็จะมีใบ เหมือนให้เราเปิดปิดนะครับ อะไรพวกนี้ tooltip นะครับ ก็ไม่ต้องสนใจครับ อันดับแรกที่เราต้องทำนะครับ ก็คือหาทำเลครับ หาทำเล ก็วิ่งไปเรื่อยครับ หาทำเล มีผลไม้ครับ ก็จะเป็นอาหาร เก็บ เก็บไว้ก่อนนะครับ เผื่อหิวนะครับ อ๋อ ทีนี้ก็จะมีหมู่บ้านร้างอยู่ ประมาณหนึ่ง คือมีสองทางเลือกนะครับ ก็คือหาหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านของ Minecolonies นะครับ ในการที่จะไปซ่อมนะครับ เขาจะมีสร้างไว้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปซ่อมแซมเอานะครับ หรือว่าจะสร้างใหม่เลยตั้งแต่แรกนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้ผมจะสาธิตการสร้างใหม่ตั้งแต่แรกเลยดีกว่านะครับ อันดับแรกผมก็หาทำเลก่อนนะครับ โอ้ หมู ชิบ ชิบละ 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 หมู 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 หมูป่านี่คืออันตรายมากนะครับ โอ้ย วิ่งเกิดมาตอนแรกนี่อันตรายมากๆนะครับ วิธีการหนีหมูป่าของผมก็คือลงน้ำครับ น้ำ แต่น้ำก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนะ โอ้โห แถวนี้หมูป่าเยอะจริงๆนะครับ ต้องระวังให้ดีครับ ไอ้หมูเนี่ยมัน มันทุเรศมากครับ วิ่งชนเราอย่างเดียวครับ โอเค มีหลายคนนะครับที่เริ่มมาแล้วก็เจอหมู แล้วก็ออกไปนะครับ นี่ผม ผมสร้างตรงนี้แล้วกัน ไม่ไหวแล้ว ขอสร้างเครื่องไม้เครื่องมือก่อนนะครับ โอเค เริ่มต้นด้วยการตัดไม้นะครับ เหมือนเดิม อ่าผมสร้างขวานนะครับ ก็ ที่ขุด pickaxe นะฮะ อ่าตัวนี้จะมีหมอดช่วยตัดไม้นะครับ มันมาละมันมาละ สู้ได้ไหม ผมไม่ไหวกับการหนีแล้วนะครับโอเค เจอดาบไม้แล้วเนี่ย ตัวสีดำมาเลย เราจะไม่ปะทะนะครับ โอเค กดชิปค้างไว้นะครับ แล้วก็ ตัดต้นไม้นะครับ มันก็จะ ตัดให้ทั้งต้นนะครับ พร้อมกับปลูกใหม่ให้ด้วยนอ นี่ ตัดพร้อมปลูกนะครับ ไม่ทำลายป่า โอเค หลังจากนั้นเราก็ได้ไม้มาจำนวนหนึ่งนะครับ เราก็จะมาทำ เป็น สะพายสะพาย สะพายแคมป์นะครับ ก็คือสร้างกล่องห้า ห้าใบนะครับ จากนั้นก็เอากล่องมา เรียงคล้ายๆกับเรือนะครับ โอเค ก็จะได้สะพายแคมป์มา นี่ก็ เตรียมพื้นที่นะครับ พื้นที่ต้องเอ่อเป็นพื้นที่เรียบๆนะครับ เรียบๆเลย วางตรงไหนดี เรียบๆคือแบบไม่มีหญ้านะครับ ไม่มีหญ้าแล้วก็พื้นเรียบเลยนะครับ โอเค ตรงนี้ได้นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ ไปนี่อีกสิบเจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบ ก็ประมาณนี้ หลังจากนั้นก็เคลียร์หญ้า มีสองทางเลือกครับ ก็คือ จะวางบนทราย จริงๆวางบนทรายก็น่าจะได้นะ หรือว่าจะวางบนดินแล้ว เคลียร์หญ้านะครับ คือวางบนทรายมันจะง่ายตรง มันไม่ต้องเคลียร์หญ้านะครับ อ่า ลองดูผมว่าน่าจะได้แหละ พื้นที่ลักษณะนี้นะ อ่า ขาดอย่างหนึ่งนะครับ ในการปรับ ปรับตำแหน่งปรับพื้นที่นะครับ เราต้องมี หินนะครับ เพื่อที่จะมาสร้างเป็น Builder Tool นะครับ นี่ไม่น่ามีหินมีไหม ขุดเอาแล้วกันนะครับ โอเคสักประมาณนี้นะครับ สร้าง Builder Tool นะครับ ใช้ซิกแล้วก็ หินประมาณนี้นะครับ โอเค ได้ Builder Tool มาแล้วนะครับ โอ้นี่หมู่บ้านใคร เดี๋ยวจะไปแวะเยี่ยมนะ <laughs> โอเคงั้นก็เอาตัว Supply Camp เรามาวางครับ วางอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะ โชว์ให้เราดู ตรงนี้ครับ ปรับได้โดยการกด Escape นะครับ กด Escape ออก มันก็จะเห็นขอบเขตของมันนะครับ แล้วเราก็ปรับ ตำแหน่งโดยใช้ Builder Tool นะครับ อันนี้คือจะเห็นว่ามัน มันมีบล็อกที่ไปชนกับต้นไม้นะครับ แล้วก็ คลิกขวาแล้วก็ขยับมันออกมา ขยับมันออกมา กด Escape ทีนึง Preview ดูว่ามัน พอดีหรือยังนะ โอเค ฝั่งนี้พอดีได้ ฝั่งนี้ได้ไหม ฝั่งนี้ได้ ฝั่งนี้เหมือนจะจมน้ำนะครับ จะจม โอเค ถอยมาหนึ่งบล็อกนะครับ พอดี ฝั่งนี้ก็ เดี๋ยวทุบออก ตัดออกไปเลยนะครับ เกะกะ โอเค หลังจากได้ที่แล้วก็ คลิกขวาแล้วก็กดถูกครับปุ๊บ โอเค เราก็จะได้ supply นะครับ เป็น supply camp นะครับ ตรงนี้มา ต่อไปแล้วก็มาดูที่ supply camp นะครับ อ๋อ มันก็จะมี ของอยู่ในนี้นะครับ เป็น town hall นะครับ ตัวนี้จะเอาไว้สร้างสร้างหมู่บ้านนะครับ สร้างเมืองของเราเป็นจุดศูนย์กลางนะครับ แล้วก็มี Builder Tool หนึ่งอันนะครับ แล้วก็มาหา ทำเลว่า จุดศูนย์กลางของเมืองหรือว่า ศาลากลางนะครับ เราเรียกศาลากลางนะครับ มันจะอยู่ตรงไหนดีนะครับ สมมติผมจะเอาวางไว้ตรงนี้นะ ห่างนิดนึง โอเค วางนี้ก็วางปุ๊บ ก็มีสองทางเลือกนะครับ ว่าจะวางแบบ วางไปเลยหรือใช้ Builder Tool นะครับ ถ้าวางเลยก็ Place Anywhere นะครับ ใช้ Builder Tool เราก็จะมาดูว่า มันเหมาะสมไหมนะครับ ก็ เลือกเป็น Town Hall ก่อนนะ แล้วก็ประเภทว่า หมู่บ้านของเราเนี่ยมันมันจะเป็นสไตล์ไหนนะครับ ต้องดูทรัพยากรรอบรอบข้างเราด้วยครับว่า ป่าของเราเนี่ยเป็นป่าแบบไหนนะครับ สมมติว่าแถวๆนี้มีแต่ต้นโอ๊กเต็มไปหมดเลยนะครับ ประเภทของอันนี้ก็ต้องเป็นโอ๊กนะครับ ถ้าเป็นอาคาเซียเนี่ยคือ ก็มีต้นต้องมีต้นอาคาเซียอยู่รอบๆเวลาหาของมาสร้างมันจะได้ ไม่ลำบากนะครับ ไม่ต้องไปไกลนะครับอันนี้ผมใช้โอ๊กนะครับ ตรงนี้มันจะบอกเลเวลก็คือ เลเวลของสิ่งปลูกสร้างนะครับ ถ้าเลเวลหนึ่งมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เวลาเราจะวางเนี่ย เราต้องเผื่อเผื่อเราอัปเกรดด้วยนะครับ สมมติว่าอนาคตจะอัปเกรดเป็นเลเวลห้ามันจะเป็นยังไง แล้วก็กดดูนะครับ ปึ๊บ โอเค มันก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเราพอใจกับตำแหน่งตรงนี้แล้วนะครับ ก็กดถูก นะครับ หลังจากนั้นก็มาคลิกขวาที่ ตัวนี้นะครับ Town Hall แล้วก็ Create New Colony พัมๆนะครับ ก็จะได้ เมืองใหม่มา ตรงนี้เป็นศาลากลางนะครับ ก็จะ สังเกตว่าจะยัง ยังไม่มีคนทำงานนะครับ ยังไม่มีคนนะครับ ก็ รอสักประมาณหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะแอดเพื่อนเข้าไปได้นะครับ สมมติว่าเราเล่นกับเพื่อนหลายๆคนนะครับ ก็แอดชื่อเพื่อนเข้าไปนะครับ แอดเข้ามาแล้วก็ให้ให้สิทธิ์นะครับว่า ให้เป็นอะไรนะครับ ถ้า สามารถที่จะ แก้ไขเพิ่มเติมช่วยกันทำก็ให้เป็น Officer นะครับ อย่างนี้นะครับ โอเค จะเห็นว่าจะมีชาวเมืองย้ายมาอยู่แล้วหนึ่งคนนะครับ ชื่อแคทเธอรีน ไวแคมพินอะไรประมาณนะครับ ต่อมาก็คือ หลังจากที่ ได้เมืองตรงนี้แล้วครับ เราก็ต้องสร้าง Builder Hut นะครับสำหรับให้ ให้คน สร้างนะครับ ให้อะไรคนก่อสร้างครับ มาอยู่เพื่อที่เขาจะได้มาสร้างเมืองต่อนะครับ ผมไม่ได้เอาอันนี้สร้างตัวนี้เลย Builder Hut นะครับ ก็ ลอง อ่า ก็คือตัวนี้นะครับ Builder Hut ใช้ประตูไม้แล้วก็ Build Tool นะครับ แล้วก็คราฟเลยครับ อันดับแรกคราฟประตูก่อน ประตู ไม้ อ่า แล้วก็ Build Tool นะครับ อ่า ได้ Builder Hut มา อันนี้สำหรับไปสร้าง ที่พักกระท่อมให้กับ Builder นะครับ อ่า ก็เลือกทำเลที่ตั้งดูนะครับ จึง ใครมาตายแถวนี้ ตอนนี้ชาวเมืองเรามีสองคนแล้วนะครับ ก็เพียงพอที่จะ มา มาเป็น Builder ได้นะครับ คืออย่างน้อยต้องมีหนึ่งคนนะครับ แล้วเราก็จะเปลี่ยนอาชีพเขาให้มาเป็น จาก คนเดินเล่นเนี่ยมาเป็น Builder นะครับ ก็วางลงไปนะครับ ใช้ Builder Tool ใช้ Build Tool นะครับ เปลี่ยน เป็น โอ๊กนะครับ ปุ้ง จากนั้นก็ มาเลือกที่ Manage Worker นะครับ เราจะเอาใครมาเป็น Builder นะครับตอนนี้มีสองคน อ่า ตอนนี้มันจะมี Auto อยู่นะครับ Auto มันจะเลือกให้นะครับ ก็คือมันจะเปลี่ยนชุดนะครับ แล้วก็ Recall Worker มานะครับ พอเป็น Builder ก็จะชุดประมาณนี้ อันนี้สำหรับผู้หญิงนะครับ แล้ว ก็
I get to build it again?
สั่งให้เริ่มทำงานนะครับ ก็คือโดยเลือกที่ Build Option นะครับ เลือก Builder นะครับ ตอนนี้มีคนเดียว อันนี้ก็คือ list ของอุปกรณ์ที่ ที่ที่ต้องใช้ในการสร้าง Builder Hut นะครับ แล้วก็ต้องไปหา resource พวกนี้มานะครับ แล้วก็ รอจน มันขอนะครับ มันจะขออุปกรณ์นะครับ แล้วก็เอาให้นะ ตอนแรกเราอาจจะช่วยโดยการถางหญ้านะครับ เพื่อให้มันก่อสร้างได้เร็วขึ้น อ่า มันบอกว่าเริ่ม เริ่มสตาร์ทที่จะสร้าง Builder Hut แล้วนะครับ โอเค อ่า พอมันขึ้นสัญลักษณ์อย่างเงี้ย แสดงว่ามันต้องการอะไรสักอย่างนะครับก็มากดดู
I serve with pleasure.
ต้องการ copper นะครับ ต้องการ ตัวตัดหญ้าตัวนี้นะครับ
I get to build it again?
แต่ถ้าเราตัดหญ้าให้หมดแล้วอะไรเงี้ยครับ
I get to build it again?
เราก็ cancel ไปนะครับ มันก็จะทำงานต่อ หรือเปล่า <laughs> โอเค ทำไหม
I get to build it again?
มันก็จะบอกต้องการ อ๋อ ต้องการพลั่วนะครับ ในการขุดดิน แสดงว่าจะมีการขุดดิน อันนี้คือมันก็จะขอเรื่อยๆนะครับ ขออุปกรณ์ แล้วก็ต้อง ต้องเติมให้มันนะครับ โดย การเติมของมันนะครับ ก็คือไปที่ Open Request นะครับ แล้วก็กด กดตัวนี้นะครับ กด fill fulfill นะครับ แต่ว่าในตัวผมไม่มี ไม่มีของนะครับ ก็เลย fulfill ให้ไม่ได้นะครับ ก็คือต้องไป หา
I get to build it again?
ของมาก่อนนะครับ แล้วก็เอาของใส่ใน ใส่ ใน
Not good enough, eh?
ตัวเรานะครับ แล้วก็กด fulfill
I get to build it again?
หรือถ้าเราต้องการที่จะใส่เผื่อไว้เลยนะครับ สมมติว่ามันน่าจะใช้เยอะก็ไปที่ inventory ของมันนะครับ ก็ใส่ตรงนี้ได้นะครับ
Not good enough, eh?
อันนี้คือการสตาร์ทเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพาไปดูในขั้นขั้นตอนต่อไปอีกทีนะครับ ครับ หลังจากที่เราเริ่มสร้าง Builder Hut ได้แล้วนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมแนะนำว่าเราควรจะสร้างอะไรต่อนะครับ สิ่งที่ควรจะมีนะครับในการในการขยายเมืองนะครับ
I serve with pleasure.
อันนี้ Builder ผมกำลังนะครับ ก็คือถ้าเรามีของในตัวแล้วก็สามารถที่จะ fulfill เพื่อเติมของให้ Builder นะครับ ไปสร้างเมืองต่อได้นะครับ สิ่งที่ควรจะมีนะครับก็คือเป็น Builder Hut ก่อนเลยนะครับ ตามจำนวน ตามจำนวนคนนะครับ จำนวนจำนวนคือหนึ่ง Builder Hut นะครับ มันจะมี Builder ได้หนึ่งคนนะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการที่จะสร้างเมืองเร็วๆนะครับก็
Not good enough, eh?
ต้องมี Builder Hut หลายๆอัน แต่ถ้าสร้างไม่รีบมากก็อันเดียวก็น่าจะพอนะครับส่วนนี้นะครับเป็น restaurant นะครับ ก็คือเป็นร้านอาหารนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ restaurant นะครับ ตัวนี้จะเอาไว้ให้ทำอาหารก็คือร้านอาหารนั่นแหละ เวลาที่ชาวเมืองหิวนะครับ ก็จะมากินอาหารเองในนี้นะครับ ถ้าเราไม่มี restaurant เนี่ย เราต้องคอยเอาอาหารไปส่งทุกคนนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนร้าน Tavern นะ อาจจะเหมือนประมาณประมาณร้านเหล้าประมาณนะครับ ก็จะเป็นที่ที่เหมือนช่วยให้ประชากรเยอะขึ้นแล้วกันนะครับนะฮะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเหมืองนะครับ เหมือง เราต้องมีมีไม้นะครับ เพื่อที่จะเอาหินนะครับ อย่างน้อยก็คือหินนะครับ
I serve with pleasure.
เอา เอามาให้ builder ใช้งานนะครับ คือบางส่วนเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องส่งไปให้ builder นะครับ จะมีเนี่ยครับ carry นะครับ หรือว่าคน คนขนของนะครับ เขาจะขน ขนจากคนตัดไม้หรือว่าคนขุดเหมืองนะครับ ขนมาเอามาเก็บในตัวตรงนี้นะครับ เก็บไว้ เวลาที่ builder หรือว่าหมอ หรือว่าใครต้องการทุกอาชีพต้องการอะไรนะครับ เขาก็จะร้องขอมาที่ carry นะแล้วคนขนเนี่ย carry เนี่ยก็จะขนไปส่งให้นะครับถึงที่นะครับ ช่วยลดภาระของเรานะ คือไม่ต้องไปยกป้อนให้ทุกคนทุกตัวนะครับเมื่อกี้เป็นในส่วนของอาหารนะครับอาอาหารมายังไงนะครับ เมื่อกี้เป็นเป็นร้านอาหารนะครับ แต่ว่าที่กำเนิดของอาหารก็คือเป็นเป็นฟาร์มตรงนี้นะครับ ก็จะมีคนทำฟาร์มนะครับ
I serve with pleasure.
เราก็ต้องคอยเติมพวกปุ๋ยพวกอาหารให้เขานะฮะขนมปัง ก็จะทำฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆตามคำสั่งนะครับ อันนี้ก็เป็นการสร้างฟาร์ม พอเอ่อเขาเก็บผลผลิตได้มากพอนะครับ เขาก็จะเรียก แค carrier carrier <laughs> คือคนคนขนของนะมามาเก็บไป เอาไปที่ restaurant ถ้า restaurant ต้องการนะครับ ก็เป็น builder hut นะครับ อันนี้ก็คือ builder เขารอ
I serve with pleasure.
รอของอยู่นะครับ ก็คอยเติมนะครับมีฟาร์ม มี builder hut มีบ้านนะครับ บ้าน บ้านก็มีหลายแบบตามสไตล์นะครับ บ้านก็มันจะบอกครับว่าเป็นเลเวลอะไร สมมตินี่เลเวลสาม สามารถที่จะพักได้สามคนนะครับ ก็คือมี citizen สามคนนะครับ ก็คืออันนี้คือเต็มความจุของบ้านแล้วนะครับ สามทับสาม ก็คือต้องอัปเกรดบ้านหากเราอยากได้คนเพิ่มในเมืองนะครับ หรือว่าสร้างบ้านเพิ่มนะครับ ถ้าบ้านเล็กก็จะเลเวลหนึ่งก็จะได้หนึ่งคนนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของคนตัดไม้นะครับ เขาจะเป็น Forester Hut นะครับ อันนี้ก็จะคอยตัดไม้มาในกรณีที่ builder ต้องการใช้ไม้นะครับ อันนี้เราอาจจะส่งไม้ให้ builder เองก็ได้นะครับ หลังจากที่เราสร้างฟาร์ม สร้างรีสอร์ทสร้างบ้าน สร้างอันนี้เป็นบ้านของวางคนขนของนะครับ อันนี้อาจจะต้องสร้างนิดหน่อยนะครับ เป็น carrier hut นะครับ carrier hut ครับ สร้างมาเพื่อให้มีคนขนของคนวิ่งของนะครับ ต้องมีคนวิ่งของ แล้วก็อ่าอันนี้สำคัญ เห็นว่ามีการ์ดเดินสำรวจนะครับ ก็คือเราต้องสร้างตัว guard tower ตัวนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะมีเนี่ยครับ มีอัศวินมียามคอยเดินตรวจตรานะครับ เวลามี monster มีโจรเข้ามาบุก คือมันจะมีเป็นเหมือนเป็น wave มานะครับ จะมีโจรมีโจรสลัดอะไรเงี้ยครับ เข้ามาบุกนะครับอันนี้ builder ผมก็กำลังสร้างอยู่ ที่สำคัญนะครับ หลังจากที่สร้างสิ่งพื้นฐาน สิ่งก่อสร้างพื้นฐานนะครับ เราต้องสร้าง University นะครับ ตัว University เนี่ยจะเป็นตัวปลดล็อกสิ่งก่อสร้างระดับสูงขึ้นมานะครับ จะแบ่งเป็นสามหมวดก็คือหมวดที่เป็นประชากรนะครับ ก็จะถ้าสมมติเราปลดล็อกตัวแรกตัวนี้นะครับ ก็จะ unlock ตัวโรงพยาบาลตัว hospital นะครับทำให้เราสร้างโรงพยาบาลได้ คือถ้าไม่มีโรงพยาบาลนะครับ เราก็ต้องคอยป้อนมันฝรั่งกับแครอทนะครับ เพื่อเพื่อรักษาโรคให้กับชาวเมืองของเรานะครับเวลาที่เราอัปเกรดตัว University นะครับ มันก็จะมีเลเวลตามนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปลดล็อกอย่างอื่นได้นะครับ สิ่งที่จำเป็นตอนแรกเลยนะครับ ก็คือนี่แหละ Stamina นะครับ เพื่อ unlock hospital นะครับ เพื่อจะคอยรักษาโรคนะครับ คือมันจะป่วยกันบ่อยมากนะครับ Combat ก็คือความสามารถของของยามของเรานะครับ ของรปภนะครับ ว่ามันจะทำอะไรได้บ้างก็ปลดล็อกอ่ามันก็จะมี request สิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติมนะครับ
I serve with pleasure.
อย่างนี้ครับ require ตัว barrack นะครับ ที่ level สามนะครับ ก็คือ นอกจากจะสร้าง barrack แล้วก็ต้องสร้างอัปเกรดให้มันถึง level สามนะครับ อย่างนี้ผมสร้าง barrack ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็อัปเกรดมันนะครับ อันนี้จะเป็นบ้านนะครับ แล้วก็จะมีที่เป็น ศูนย์ฝึกนะครับ ศูนย์ฝึกอันนี้ก็จะผลิต ผลิตการ์ดที่เก่งออกมา เก่งๆออกมานะครับ อันนี้เขาเรียกเป็น Combat Academy นะครับ ก็ยิ่งอัปเกรดสูง ผลผลิตที่ออกมานะครับ stat ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัว Hospital นะครับ เวลาที่เราสร้างมา ก็จะก็จะมีหมอมานะครับ อย่างนี้ อันนี้คือหมอนะครับ ก็จะคอยรักษานะครับ รักษาคน อนอกนั้นมีอะไรอีก มีฟาร์มก็จะมีบ้านคนตัดไม้นะครับ ก็จะมี school นะครับ school คือโรงเรียนนะครับ เด็กๆก็จะมาเรียนกันอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ต้อง unlock นะครับ unlock unlock ใน university นะครับ เพื่อที่จะสร้าง school ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ในโรงเรียนนี้ก็จะมีเด็กมาเรียนหนังสืออยู่ตรงนี้นะ
Hi ho.
สังเกตว่าบนหัวมันจะมีจุดๆอย่างเงี้ย คือเขาต้องการจะสื่ออะไรกับเรานะครับ ก็กดดู ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการบ่นนะครับ ก็กดข้ามไปนะครับ ถ้าเป็นการร้องขอนะครับ
I get to build it again?
อ่า อย่างเงี้ย ขอกระดาษอย่างเงี้ย มันจะอยู่ใน request นะฮะ แล้วก็หากระดาษมาแล้วก็มา fulfill มันนะครับ อ่านอกจากนั้นก็จะมีสิ่งก่อสร้างอื่นๆ ปลูกสร้างอื่นๆนะครับ ที่จะ
I serve with pleasure.
ทำให้เราสนุกไปกับมันนะครับ อันนี้ผมทำสุสานนะครับ ยังไม่เสร็จขอกำลังสร้างสร้างสร้างกันไปนะซึ่งเวลาที่เราสร้างพวกสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติมเนี่ย มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะปลดล็อก skill อะไรต่างๆที่ University นะครับ หรือว่ามหาลัยตรงนี้นะครับ ก็จะมีหมวดเทคโนโลยีนะครับ หรือว่าหมวด Combat นะครับ เราก็เลือกปลดล็อกเอานะครับ หมวดประชากร
I serve with pleasure.
ประมาณ นี้นะครับ ถ้าจะจะให้สูงสุดก็ต้องอัปเกรด University ไปถึงเลเวล ห้า นะครับ โอเคครับ ก็แนะนำวิธีการเล่นประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ถ้าสงสัยตรงไหน เพื่อนๆในเซิร์ฟก็จะมีคนคอยตอบให้นะครับ หรือถ้าไม่มีคนตอบก็โพสต์ไว้ในเฟซก็ได้ เดี๋ยวมาตอบให้นะครับ แต่วันนี้ก็สวัสดีครับ